ยินดีต้อนรับสู่ Friendscraft Mysterious High School โรงเรียนประหลาดเพื่อคนประหลาด ถึงทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พวกคุณเองก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ พวกเรานั้นยินดีต้อนรับเหล่าผู้มีพลังจากทั่วทุกมุมโลก เพื่อมาอบรมสั่งสอนในสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง สภาพแวดล้อมเพื่อคนประหลาด มาสิ มากับพวกเราสู่ Friendscraft Mysterious High School
ถ้าเรามองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องไปหาและเธอจะได้เจอเรื่องราวที่ไม่เคยได้พบไปให้สุดฟ้าไม่หยุดพัก Let's go ride all ถ้าเรามองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องไปหาเรื่องราวที่มีแต่ความประหลาดมีเวทมนต์คำสาปจะดีได้ไลอยู่ที่เธอในวันนี้ บอกกับตัวเองอยู่เป็นประจำว่ายังมีคนที่รักว่าสิ่งเหล่านี้หล่อล้อมให้ฉันอย่าปล่อยให้มันต้องพังผ่านความยากเย็นมาตั้งกี่รอบอย่ามัวแต่อธิษฐานทิ้งคำน้ำตาเอาไว้ข้างหลังอย่ามัวแต่เสียเวลา
บ้านแม่มดมันสูงแค่ไหนจะปีนไปหาอยู่ในโรงเรียนที่มีเวทมนต์และพลังวิเศษและบางคนจะแปลประหลาดต่อให้พลังวิเศษจะไม่มีความสามารถจะไม่มาแต่เราฝึกฝนกันได้โรงเรียนที่เป็นโคตรประหลาดเรื่องอะไรขอให้ทิ้งไปให้ขาดและเตรียมเดินทางกับพวกเราตรงนี้
ที่มีว่าความต้องการที่แท้จริงนั้นฉันจะเป็นแบบไหนสิ่งที่ฝันอยู่ตรงนั้นไกลแค่ไหนจะคว้ามันเราจะผ่านพ้นทุกเรื่องราวมากมายไปต่อด้วยกันถึงพรุ่งนี้
จะลองมองขึ้นไปบนนั้นมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องใฝ่หาและเธอคงได้เจอเรื่องราวที่ไม่เคยได้พบไปให้สุดฟ้าไม่หยุดพัก Let's go ride all จะลองมองขึ้นไปบนนั้นยังมีเรื่องราวมากมายที่เราคงต้องใฝ่หาเรื่องราวที่มีแต่ความประหลาดมีเวทมนต์คำสาปที่ไล่อยู่ที่เธอในวันนี้
เอ้า
ไอ้เนี่ยทำไมไม่เคยเห็นหน้าเลย
เป็นนักเรียนใหม่น่ะ
หวัดดี
อ๋อหวัดดี
หวัดดี เป็นนักเรียนใหม่น่ะ
นายชื่ออะไรวะ
ฉันชื่อวิโอลาน่ะ
หวัดดีนะวิโอลา
หวัดดี
ทำไมนายหน้าดูแก่จัง
แล้วฉันเพิ่งยี่สิบห้าเอง
เอ้ยยี่สิบห้าแล้วทำไมเรียนเท่าพวกเราอ่ะ
พอดีฉัน เอ่อ ฉันตกซ้ำชั้นน่ะ
โอ้ยน่าสงสารจังซ้ำชั้นสิบปีพ่อแม่เสียใจไหม
ฉันติดศูนย์ทุกวิชาเลยน่ะ
ฉันว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ
จริงๆนะ
อยู่บ้านเดียวกัน happy happy
แล้วเธออยู่บ้านเสียงกันเหรอ
ใช่
เหมือนกันเลย
พวกเขามีอาจารย์กันหรือเปล่าหรอ
น่าจะมีนะ ไม่รู้เหมือนกัน
แป๊บนึงนะเหมือนเหมือนเหมือนตอนตอนเราเดินนำทางมาที่เหมือนเหมือนเขาจะเป็นคนนำทางนะ
เปล่านะ
ต้องเป็น
ไม่ใช่ฉันเป็นนักเรียน
เป็นนักเรียนซ้ำชั้นอาจจะเป็นประธานนักเรียนหรือเปล่า
นักเรียนซ้ำชั้นน่ะ
นี่มันวาโอลี่นี่
วิโอลา
ไวโอลี
แล้วพวกนายจะทำไหนทำอะไรกันเหรอ
กำลังยืนคุยกับคนซ้ำชั้นสิบปี
โอ้
แล้วก็มองหาอาจารย์ประจำบ้านด้วยมั้ง
อืมแล้วอาจารย์ประจำบ้านคือใครกันหรอ
ไม่รู้ไม่เห็น
อยากรู้
ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันน่ะ
ต้องเป็นคนอู้งานแล้วก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดีแน่ๆ
จริงแน่เลยใช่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 
เออ
อืม
น่าเบื่อนะอาจารย์แบบนี้ฉันไม่อยากอยู่
จริงจริงอาจารย์อะไรเนี่ย
ฮัลโหลนายถามมีอะไรถาม
อ่าว่ามา
ห้องน้ำไปทางไหน
ไม่รู้
เฮ้ยนายอุ้มเราขึ้นไปหน่อย
เขาเพิ่งมาพร้อมกันเขาถามนี่รุ่นพี่เขาแก่เขาซ้ำชั้นมาสิบปีแล้วเราถามเขาดู
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำไปทางไหน
อะไรคือห้องน้ำ
เฮ้ยไม่รู้จักห้องน้ำเหรอเนี่ย
ไม่รู้จัก
โอ้แล้วเวลานายปวดฉี่นายไปฉี่ไหน
ก็ทุกที่คือห้องน้ำ
นี่
ว่าไง
พี่ซ้ำชั้นมาสิบปีเหรอ
ใช่สิบปี
ทำไงให้ซ้ำชั้นเงี้ย
เออติดสูตรทุกวิชาไง
จะได้ไม่เอาเป็นตัวอย่าง
นายไม่ใช่อาจารย์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นายติดศูนย์สิบปีเหรอ
สมเพศ
ใช่
ทำไมนายโง่ขนาดเนี้ย
อืมพอดีเราไม่เก่งนะ
นี่ไงอาจารย์เราขอโทษ
อาจารย์
ผมกับเอลฟี่ขอโทษที่บอกที่บอก
อะว่าไงนะ
บอกว่าอาจารย์ไม่เอาไหนผม
นึกว่าอาจารย์เป็นคนซ้ำชั้นสิบปี
อ๋อ
อาจารย์หน้าแก่ๆขอโทษครับ
อาจารย์
อาจารย์อะไร
อาจารย์เพิ่งยี่สิบห้าเองนะหน้าแก่ตรงไหนเนี่ย
นับไม่ได้แก่
แต่ไม่รู้แต่สองคนนี้หน้าเหมือนกันเลยแก่แก่
โอ้โห
ไม่ตลกว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อ๋ออยู่บ้านเสีย
ไปไหน
แข่งไหม
อืมอยากดูเหรอ
เออผมอยากดูผมอยากดู
เออเอาเป็นว่าค่อยดูวันหลังแล้วกัน
โอ้ยโคตรป๊อตอ่ะอาจารย์มีพุงก็บอกเหอะ
ลืมทำ skin มา
อ๋อ
วันหลัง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 นะวันหลัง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 
มันไร
มันปั่นพื้นนี่
น้ำมืดน้ำมืด
ทำไมเป็นคนใต้ก็หมดเลยโลนี่
บอแมนครับบอแมนครับบอแมน
ผมมาวัด
ใครใครเป็นใครเป็นอะไรอะใครเป็นอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่หนุ่ม
ใครเป็นอะไรอะนี่ฮะไอ้บันพื้
เฮ้ย
ไอ้บันพื้นี่ฮะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยขอโทษดิขอโทษ
อายามาตบรถทำไม
นี่บางบางบางนัดจะกินโรตีนี่
อายาอยากกินโรตีคนนะ
บางบางในบางใน
นี่สนใจไปกินโรตีบ้านเราที่อินเดียไหมนี่
บางในอะบางในอะ
ประสาทรู้
บางในอยากทำไรนี่
นะครับเอ่อไส้จุไส้จุทีนึงแล้วก็ต้มยำ
เอ้ยนายต้องไปบ้านเราก่อนบ้านเรานี่มีแต่คนรับใช้
ตำบักหุ่งนะตำบักหุ่งนี่แซ่บแซ่บเลยของหมักหุ่งเลยดิ
อะไรเนี่ยคืออะไร
มีมีอันนี้ป่ะครับอันน้ำขาวน้ำขาวน้ำสวรรค์อ่ะมีอยู่ป่ะขอจะเป็น
คืออะไร
อ๋อนำนำนำข้าวนี่
น้ำข้าวน้ำข้าว
มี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 
มีบอกมีบอกเขา
นี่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 น้ำข้าวน้ำข้าว
เขาเอ่ยว่าน้ำอมฤต
อะไรน้ำอมฤตน้ำอมฤตนี่น้ำอมฤต
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
น้ำอมฤต
ใช่ฉันก็เขียน
นี่ไม่น่าใช่นะ
น้ำวาวน้ำวาว
อาจารย์
เฮ้ย
ผมขออาหารหน่อย
อ๋อได้เลยได้เลย
โอ้อาจารย์ใจดีมากเลย thank you so much
ไหน โอ้ยขอโทษไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วหายไปหนึ่ง ไม่จะบอกว่าไปแล้วนะ โอ้ยมีใครอยู่ตรงนี้ไหม อาจารย์ขอโทษ อาจารย์ขอโทษ
ตายคนหนึ่งแล้วนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อาจารย์ก็วิ่งไปตามหาหาไม่เจอเว้ยอาจารย์ โดนลง
อาจารย์แบบขึ้นเขาตรงนู้นอะ
เห็นเหรอ
อาจารย์ไม่ได้ยินใช่ใช่
อาจารย์แบบวิ่งอยู่ผ่านอาจารย์แบบใจหายวูบเลยเมื่อกี้
ว้าวตัวเหี้ยเนี่ย
ยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่ปิดค่ะ
อ๋อ
ไอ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 
เอ้ยไออะไรไม่มีไอ อ่ะไอก็ไอไอว่าไงพี่แท็
ลาก่อน
ไม่นะ วายตายตายแก
เฮ้ยทางนั้นวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโกงอ่ะ
จบ
โกงอ่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
ทำร้ายอาจารย์อ่ะ
ซ้ำศพซ้ำศพนะคะนี่นะคะ อาจารย์จะฆ่านักเรียนนะคะเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะตอบสิคะเห็นไหมคะ